คอยเนี่ย เห็นไหม เห็นพวกไม้เลื้อยพวกไม้อะไรมันไปเรื่อยเรื่อยมัน มันซึมลึกอ่ะ <coughs> เข้าใจจุดไหมล่ะ อืม พุทธะทั้งหลายเหมือนกันหมดอ่อนน้อมถ่อมตนหมดอืม นี่ถ้าไม่ติด <coughs> ถ้าไม่ติดในธรรมวินัยนะโอ้พ่อดิ กราบมันทุกคนเหรอ ยกมือไหว้มันทุกคนมันมันสวยงามนะใครเข้ามาก็สวัสดีครับเชิญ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 เห็นไหมเราเป็นฝ่ายต้อนรับเราภูมิใจถูกไหม มองออกเนาะตรงนี้เนาะ มันอาจจะต่างกันนะบางทีมัน ซึ่งแข็งกระด้างมันมีแต่คนรังเกียจอ่ะ เขาเข้าใจไหมลองเราเดินไปเราลองเชิดหน้าหน้าแหงนหน้าเลย เยื่อหยิ่งเยื่อสูหังมันใครก็หนีแล้วถูกไหม มองออกไหมล่ะ ใครๆก็เอออะไรวะกูจะไปยังไง มันต่อไม่ได้ไง มองออกไหมเหมือนคนเขามาหาเราเขาบอกอ้าว แล้วก็มีอะไรให้ช่วยไหมบอกนะไอ้ไหมถ้าเยื่อหยิ่งเยื่อสูมาหรือ ไปเถอะ แสดงว่าเก่งแล้วไง แสดงว่ามีมึงมีของดีกูก็ไม่ต้องช่วยมึงกูไม่ต้องอะไรมึงถูกไหม มึงหากินเองทีใช่ป่ะ ก็เชิดหน้ามาก็แสดงว่ามีดีแล้วไงเก่งแล้วไงถูกไหม มองออกไหมตรงเนี้ย พวกเรา คือทุกคนก็ไม่อยากจะต้อนรับอ่ะแสดงว่า มีดีแล้ว อืมพร้อมแล้วเหรอมึงพร้อมเลยเหรอเงี้ยใช่ป่ะ อืม เขาก็ไม่อยากจะสนใจไง ถูกไหม แต่ถ้าอ่อนน้อมมาเราก็อยากต้อนรับถูกไหมล่ะเออมาเขาลบกับว่าโอ้ย เราก็เป็นมิตรกับเขาเขาอืมเมตตาเขาถูกไหม อ่ะถูกไหมล่ะ คนเข้ามาใหม่นี่อะไรต่างๆเอ้ยเราก็เอ็นดูอ่ะ เห็นไหมเหมือนเหมือนเด็กๆอ่ะเหมือนต้นกล้าเหมือนอะไรเราก็อยากดูแลเขาอยากเลี้ยงเขาอ่ะใช่ป่ะ เอ้าดูเด็กๆที่มันรู้จักกราบไหว้รู้จักมาสวัสดีค่ะอะไร มันเราก็เอ็นดูอ่ะเข้าใจเขาว่าเอ็นดูไหมล่ะ มองออกนะคำว่าเอ็นดูเนาะ คือเรามีเมตตาแล้วก็กรุณาเขาเลยทันทีอ่ะใจมันอ่ะ มันออเซาะเป็นอ่ะพูดง่าย เข้าใจว่า เราได้รักเด็กพวกออเซาะใช่ไหม ถึงมันจะดีหรือไม่ดีเราไม่ใส่ใจแต่ถ้ามันออเซาะมันมันมัน ใช่ป่ะ เราไม่ได้มองที่ดีหรือไม่ดีเรามองที่แค่เนี่ยต่อหน้าที่รู้ว่ามาใหม่ๆเนี่ย ถูกไหม เออยกเว้น อยู่นานๆแล้วก็โอเคเราก็เข้าใจเขาอะไรนี่เราก็อาจจะปรับปรุงถูกไหม แต่ใหม่ๆปุ๊บเนี่ยถ้าออซ้อมาถ้าพูดจ้าแจ๊ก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 อะไรอย่างเงี้ยนะเออเราก็เมตตาถูกไหมล่ะ เราเห็นน่ะใช่ไหม นี่แหละเพราะฉะนั้นการอ่อนน้อมถ่อมตนของเรามันก็เป็นลักษณะนี้แหละเทวดาหรือว่าอะไรต่างๆนี่ อืมเราอ่อนเห็นไหมอย่างที่พวก พวกเอพวกอะไรที่เข้ามาเนี่ย อ่าเขากราบไหว้เขาอะไรเขาก็เขาชื่นใจหาดอกไม้หาอะไรมาใช่ไหม คือทุกคนเนี่ยเรา เรามองอย่างนี้ อยู่สถานที่ไหนก็แล้วแต่ถ้าเราอ่อนน้อมเนี่ยมันเป็นมงคลเราเสมอ พ่อพยายามบอกพวกเราได้อย่างสุนทรภู่ที่เขียนก่อนไว้ การอ่อนน้อมถ่อมตนให้คนรักเห็นไหม ให้คนรักและมนุษย์ด้วยเทวดาด้วย อย่าเห่อสักทะนงตัวจะมัวหมอง เห็นไหม ยิ่งถ่อมลง สูงระหงอย่างพงทองเห็นไหม เออเห็นไหม ยิ่งถ่อมเท่าไหร่มันยิ่งโอ้โหสง่างามถูกป่ะอย่างพงทองโอ้สง่างามมาก แต่จองหองไฟสูงถูกจูงลง เห็นไหม เขาเรียกว่าสอบอารมณ์ทดสอบอยู่เรื่อย เย่อหยิ่งเย่อโสโอหังมันตัดขาเรื่อย เข้าใจยัง นี่เรายิ่งยิ่งสูงเท่าไหร่มันยิ่งตัดอ่ะ ก็เข้าใจตัดไหมล่ะ มันจองหองไงไฟสูงอ่ะเย่อหยิ่งมาก็โอ้โหกลางเลยอืมว่าไงว่าไงว่าไง คนมัน มันยิ่งเห็นไหม ถูกจูงลงไหมถูกตัดถูกบั่นถูกทอนตลอดเวลาถูกไหมล่ะ เข้าใจจุดนี้ไหมล่ะนี่สุนทรภู่นี้ปราดเห็นไหม เข้าใจจุดไหม เออโหพ่อ จำคำนี้มาตลอดนี่ก่อนก่อนบทนี้ ท่องได้ตั้งแต่อยู่นู่นอยู่โรงเรียนนะนะ อะไรโรงเรียนเราเคยเรียนไหมล่ะได้เคยท่องไหม แต่คนไม่ใส่ใจท่องไม่ได้ <laughs> ก็จะของพ่อนี่จำติดใจเลยคือมัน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 อยู่ในจิตนะนะพอเราทำได้ปุ๊บมันก็เลยท่องง่ายใช่ไหม เข้าใจว่ามันมันเป็นนิสัยแล้วอ่ะถูกไหม อ่าเนี่ยพ่อถึงไม่อะไรต่างๆเนี่ยแต่ว่า ด้วยธรรมวินัยไงพ่อก็ต้อง ถ้าพรรษาแก่อ่อนกว่าแก่กว่านี้เราต้องเคารพ จะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยพ่อถ้าบวชก่อนพ่อพ่อต้องเคารพนอบน้อมเสมอ นะถ้าบวชที่หลัง อ่อนน้อมแต่ว่าเย่อหยิ่งเย่อโสโอหังพ่อก็กราบได้เหมือนกัน อย่างถ้าเป็น ชั้นปกครองเนี่ย ถึงจะอ่อนพรรษากว่าแต่ว่าเป็นชั้นปกครองถูกไหม เข้าใจเขาว่าปกครองมากเขาสมมุติว่าเป็นผู้นำเราก็ต้องน้อมตามเขาถูกไหม เข้าใจจุดที่พูดไหม เพราะว่าในธรรมวินัยอ่ะฝ่ายปกครองก็คือฝ่ายปกครอง ต้องมองเข้าใจนะ เออเพราะเขาบริหารเนี่ยเราก็ต้องอ่อนน้อมถึงเขาจะพรรษาน้อยกว่าเราก็ต้อง น้อมฟังเขาอะ เพราะเราอยู่ในการปกครองของเขา หน้าที่เราคือผู้ตามถูกไหม มันสบายไหมล่ะ เขาสมมุติให้เป็นผู้ปกครองเราก็ต้องนะเขาก็ต้อง เขามาเพื่อปกครองเราก็ต้องเป็นผู้ตามเขา อืมหรือว่าพรรษามากกว่าเราก็ต้อง เคารพอ่อนน้อมต่อผู้ ที่บวชก่อนเรา นี่คือลักษณะของพ่อที่นอกนั้นพ่อไม่ แต่คฤหัสถ์บรรพชิตทั่วไปนี่พ่อก็พูดกันดีๆเขาเข้าใจว่า พ่อจะไม่ไป ไปไปอ่อนปวกเปียกหรือว่า ถ้าอ่อนอย่างนั้นมันผิดธรรมวินัย จะรวยมหาศาลขนาดไหน แต่ทำไมพ่อพูดดีๆกับทางดอกเตอร์ณรงค์ก็คือเขามีคุณมีธรรม แต่พ่อได้ไม่ได้ยกมือไหว้เขานะ เข้าใจว่าพ่อไม่ได้ น้อมอย่างนั้นนะ คือเราเคารพในธรรมกัน เออจะให้พ่อไปนั่งโออีหรือไม่มีทาง เข้าใจเขาว่าอ่อนปวกเปียกเข้าไปหาไหม หรือว่าศาสนาอื่นมานี่จะขนาดไหนพ่อก็ ไม่มีการยกมือไหว้ ก่อน เออเขาเข้าใจยกมือไหว้ก่อนไหม อืมแต่ถ้าเขานั่นเราเราก็ ธรรมดา ถือว่าให้เกียรติเขาด้วย นั่นคือศาสนาอื่นลัทธิอื่นที่เขา เขาตามประเพณีถูกไหมล่ะ ต้องเข้าใจนะบางทีนั่นเขา มันก็มีอยู่ แต่ในฐานะนี่ ที่พ่อเป็นลูกของพุทธเจ้านะพ่อก็ต้องทำตาม ทำตามวินัยหน้าที่ของพ่อมี ถึงพ่อจะมีธรรมะ ดีขนาดไหนก็แล้วแต่เราน้อมในธรรมอยู่แล้วถูกไหม เนี่ยเพราะฉะนั้นพวกเราถ้า ยิ่งยิ่งคนที่ปฏิบัติใหม่หรือว่าคนที่ยังไม่เกิดธรรมะไม่เกิดอะไรต่างๆยิ่งต้องอ่อนน้อม น้อมแล้วมันดี มันสำเร็จทุกเรื่อง น้อมในธรรมน้อมในความดี น้อมทำดีเข้าใจที่พ่อพูดไหม พ่อบอกแล้วธรรมะคือหน้าที่ ความดีคือพระธรรมเพราะฉะนั้นเราน้อมอยู่กับความดีนี่ อะไรก็แล้วแต่เป็นความดีเราน้อมมาปฏิบัติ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 ตลอด อืมตั้งแต่ ล่างสุดจนถึงข้างบน ทำไปเรื่อยๆ แล้วแต่บทบาทหน้าที่ของเรา ถูกไหมฟังฟังเข้าใจไหมตรงเนี้ย ขณะที่เราอยู่กับผู้นำเนี่ยเราก็น้อม น้อมในผู้นำ ฟังและก็ทำตาม เพราะเราเป็นผู้ตามใช่ไหม แต่ขณะใดที่เราเป็น นะผู้นำ ฟังเข้าใจนะตัวเนี้ยเพราะบทบาทหน้าที่ธรรมะมันจะต่าง มันจะต่างกรรมต่างวาระถูกไหม เออขณะที่มีคนเดินตามเราหรือว่ามีผู้น้อยมาหาเรานี่ เราก็ต้องใช้มหาเมตตามหากรุณาอย่างคนใหม่ หรือว่าลูกเต้าหล่อหลานเรามาอย่างเงี้ย เข้าใจว่า นั่นเราเป็นผู้นำแล้วนะ ที่เขาน้อมมาหาเรานี่ เราก็ให้ความเมตตาให้ความกรุณาเขาให้ความเอื้ออาทรต่อเขา ฟังเข้าใจไหม พอช่วยเหลืออะไรได้ก็ช่วยเหลือไปใช้หลักเมตตาเป็นสูงสุด เนี่ยมองออกไหมที่ที่พ่อบอกธรรมะคือหน้าที่ความดีคือพระธรรม ถ้าเราอยู่กับความดีเพราะฉะนั้นผู้ตาม ผู้ตามก็คือทำความดี ผู้นำก็อยู่กับความดีถูกไหม เท่ากับน้อมพระธรรมมาใส่จิตไหม ปฏิบัติธรรมตลอดไหม ปฏิบัติธรรมก็คือปฏิบัติความดีถูกไหม ง่ายไหมมองมองออกไหมตรงนี้ การปฏิบัติธรรมก็คือการทำความดี การทำคือการปฏิบัติถูกไหม มันหลักง่ายๆ อืมจะทำอะไรก็แล้วแต่ให้รู้ก่อนว่าจะทำอะไร ต้องรู้ก่อนหน้าที่เราคืออะไรถูกไหม ก็คือรู้ธรรมใช่ไหม เออแล้วก็ปฏิบัติก็คือการกระทำนั่นเอง ง่ายไหมล่ะ ธรรมะดีธรรมะเลว ดีเลวบาปบุญ เห็นยัง แล้วเราน้อมอะไรมาทำล่ะที่นี่ เออ ถ้าเราน้อมเอาความดีมาปฏิบัติแสดงว่าเราอยู่กับพระธรรมตลอดใช่ไหม เราเชื่อพระพุทธเจ้าใช่ไหม พระธรรมเป็นศาสดาเอกของเราใช่ไหม มองออกไหมเนี่ย พระธรรมเป็นศาสดาเอกเพราะฉะนั้นความดีทั้งหลายในจักรวาลนี้เป็นศาสดาของเรา เข้าใจจุดไหมล่ะ ก็พระพุทธเจ้าสั่งเด็ดขาดห้ามความความชั่วโอเคความชั่วเราไม่ทำถูกไหม ให้ทำแต่กรรมดีใช่ไหม อ่าเห็นไหม คำสั่งของพระเจ้าใช่ไหม เรียกว่าพระธรรมไง ให้ทำจิตให้ผ่องใส เห็นไหมเราก็ทำตามพระเจ้าไหม น้อมเอามาปฏิบัติเพื่อขัดกิเลสตัณหาของเราเห็นไหม น้อมเป็นไหมล่ะ เข้าใจจุดไหม ขณะที่เรายังเนี่ยที่เรายังเดินตามพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เดินที่เป็นลูกเป็นหลานอะไรอย่างเราก็น้อมไปทำน้อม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  อืม ตามป่าตามเขาตามอะไรต่างๆเนี่ย เราก็จะไปเย่อหยิ่งยโสโอหัง อืม ตามป่าตามเขาเนี่ยฟังให้ดีเด้ออะไรก็แล้วแต่ผืนล่างนี่ เราอยู่ใกล้ชิดใคร ถ้าเราอยู่ใกล้ชิด เนี่ยในในในฐานะที่ครอบครัวเราก็ต้องอยู่กับพ่อแม่เราใช่ไหม เพราะเราใกล้ชิดพ่อแม่ที่สุดใช่ไหม มองออกปะล่ะ แล้วพ่อแม่เราเท่านั้นที่จะช่วยเราได้ขนาดนั้นใช่ไหม ก็ก็ใจจุดว่า เราอยู่ในหมู่บ้านนี่เราก็ต้องเคารพผู้ใหญ่บ้านใช่ไหม เพราะเราอะไรก็แล้วแต่นี่เราต้องแจ้งผู้ใหญ่บ้านก่อนใช่ป่ะ จะไปบอกว่าโอ้ยกูจะพระเจ้าแผ่นดินเว้ย พระเจ้าแผ่นดินมาช่วยเราได้ไหมตอนนั้น <laughs> เราก็ต้องหาผู้ใหญ่บ้านก่อนใช่ไหมหรือเราเลยไปหานายอำเภอก็ไม่ได้ใช่ไหมเพราะมันต้องเป็นขั้นตอนใช่ไหม อืมเราจะไปหาผู้ว่าก็ไม่ได้ไปหานายกเลยก็ไม่ได้หาเจ้าพระเจ้าแผ่นดินเลยก็ไม่ได้ มองออกไหมตรงนี้ ถึงเราจะมี ในหลวงเป็นประมุขสูงสุดมีนายกรัฐมนตรีเป็นผู้ สนองงานเป็นรัฐรัฐมนตรีทั้งหลายสนองงานที่ใหญ่สุดแล้วบอกโอ้กูไม่ใส่ใจพ่อแม่หรือว่า ผู้ใหญ่บ้านกำนันกูไม่ใส่ใจกูเบื้องบนเลย ใช้ได้ไหมอย่างเงี้ย เป็นไปได้ป่ะ หมดสิทธิ์ อ่ะถูกป่ะล่ะ มึงคอยไปเถอะ ฟังรู้เรื่องไหมเนี่ย กูไม่สั่งเรื่องส่งเรื่องให้มึงสักอย่างจบไหม เข้าใจป่ะล่ะ เออ เพราะมันต้องเป็นขั้นตอนใช่ไหมเบื้องบนเองก็ต้องการบริหารงานทั้งหลายเขาก็ต้องสั่งมาตามระบบถูกไหม เข้าใจจุดไหมล่ะ เขาก็ต้องถามก่อนเอ้ย ผู้ว่าเป็นไงอ่ะคนเนี้ยเขาส่งเรื่องมาเห็นไหม ผู้ว่าก็ต้องเอ้ยนำเภอเข้าใจไหม ผู้ใหญ่บ้านเข้าใจไหมเห็นไหมรู้เรื่องไหมถ้าบอกไม่รู้เขาปิดเลยทิ้งเลย อ่ะถูกไหม ฟังรู้เรื่องนะตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราทำอะไรก็แล้วแต่นี่อยู่ในดงในป่านี่ เราทิ้งแม่ธรณีได้ไหม <laughs> บอกโอ้ยแม่ธรณีไม่มีหรอก ได้ <laughs> ไหม คนที่ดูแลคนที่อะไรต่างๆนี้ก็มี อย่างแม่คงคาเนี่ย เออ เราศาสนาพุทธก็จริง แต่เทพก็ทำงานไหม เจ้าที่เจ้าทางก็ทำงานไหม สมมุติทั้งหลายมีอยู่ถูกไหม ฟังให้ดีนะ เนี่ยสมมุติทั้งหลายมีอยู่ทั้งหมดเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นผู้ทำหน้าที่ป่า ผู้ทำหน้าที่ผืนแผ่นดินผู้ทำหน้าที่น้ำ ธรรมชาติทั้งหลายนี่ มีเทพคอยดูแล มีเทวดาปกปักรักษาถูกไหมมองออกไหมนี่ เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าเรือน แม้แต่เทวดารักษาตัวเราเอง ใช่ไหมจะบอกว่าไม่มีไม่ได้นะ เออ ที่คุ้มครองปกป้องเรามี เออเจ้าเรือนมีไหมเทวดารักษาเรือนเรามีไหม จะบอกว่าไม่มีก็ไม่ได้เพราะเมื่อก่อนนี่พ่อแม่ปู่ย่าตายายเรา ที่เคยเคารพกับไหว้ เขาใจยัง เหมือนผีฟ้าอย่างเงี้ย ผีแม่นางของเงี้ย เข้าใจว่า เอ้าเมื่อก่อนเราให้ ศรัทธาเขาเรา เคารพเขา ผีปู่ตา เห็นไหม ที่จริงก็ไม่ใช่ผีหรอกก็คือเทวดานั่นแหละ เขาเทวดาที่เขารักษา ผีที่มีอำนาจสูงขึ้นมาจะไปบอกว่าผีก็ไม่ได้ก็ต้องว่าเล็บเป็นเทพถูกไหม เข้าใจเข้าใจจุดนี้ว่า มองออกไหมน่ะเขาเป็นผู้ปกครองไง ก็เหมือนผู้ใหญ่บ้านน่ะ เขามาทำหน้าที่ตรงนี้ถึงเขาจะเป็นประชาชนทั่วไปแต่ว่า ผีทั่วไปยำเกรงเขาอะ สัมภเวสียำเกรง ผีทั่วไปยำเกรงเขาใจย่างตรงเนี้ย เออ เขามาทำหน้าที่ตรงนี้ ก็ต้องเราก็ต้องให้ความเคารพเขา ให้ความยำเกรงเขาอย่าไปดูถูกดูแคลน มองออกไหม เออตรงนี้พ่อเข้าใจนะอย่างแม่ธรณีนี่เป็นผู้ดูแลเนี่ย อืม เนี่ยที่ที่พ่อนั่นได้แม่ชีเขานะเขาไปทำพิธีพ่อก็เออทำ คือเมื่อก่อนพ่อยังสื่อสารอะไรไม่ได้เข้าใจยัง พ่อก็ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรถูกไหม แต่แม่ชีเขา เขาสื่อสารได้ไงเมื่อก่อนนี่แม่ชีที่เขาสมโพธิอ่ะ ใช่ป่ะเออเขาอยู่ในนั้นไงเขาก็ ทำไมพระธรรม เออธรรมยานถึงบอกให้พ่อเอาดอกไม้ไปให้เออ ก็แสดงว่าต้องมีอะไรทุกอย่างถูกไหม เออ ที่พ่อ ฟอกลมใหม่ๆเนี่ยพ่อยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย เขาจะว่า พอมีเสียงบอกไปซื้อดอกไม้มาลูกดอกบัวขึ้นไปให้แม่ชีนะลูกนี่พ่อถึงงงไง ครั้งแรกที่ธรรมยานเกิดขึ้นพ่อ ไปซื้อดอกไม้ลูก แม่ชีเขารู้ทันทีเลยว่าต้องทำไง ใช่ไหมเขาไปหาแม่ธรณีไปอะไรต่างๆเขาเอาดอกไม้ไปแล้วก็ไปบอกกล่าว เห็นไหมพ่อยังไม่รู้เรื่องเลยตอนนั้นน่ะเห็นไหม พ่อตอนนั้นพ่อเยื่อหยิ่งยโสโอหังไง เฮ้ย เรื่องเทพเทวดานี่ไม่ใส่ใจ ว่าเราตรงต่อพุทธเจ้าอย่างเดียวใช่ไหม มองออกไหมเฮ้ยไม่ได้ เหล่านี้คือไม่ไม่ใส่ใจเลยไง เพราะในตำราเขาบอกว่าเออเรามีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เทพเทวดาอืมไม่ไม่อะไร เออ มันมันหยิ่งไงเข้าใจหยิ่งไหมล่ะ เราเชื่อตามตำราไง แต่ความจริงก็คือความจริงถูกไหม นะพอถึงเข้าใจ หลักหลักที่จะทำให้เจริญรุ่งเรืองไง คือเราจะทิ้งไม่ได้ถ้าเราวิเคราะห์จริงๆอย่าง อย่าง พวก อย่างคนจีนทั้งหลายเขาไหว้เจ้าเขาไหว้อะไรของเขา มองมองออกตรงนี้นะ เออทำไมเขามีแต่ความเจริญรุ่งเรืองเออใช่ไหม เขาก็พุทธังสรณังคัจฉามิเหมือนกันกับเราเด้ ใช่ปะล่ะ แต่เขาไม่ได้ทิ้งประเพณีถูกไหม เออ อย่างพวกเราเมื่อ เห็นไหมฝนตกต้องตามฤดูกาลมาที่เขาทำพิธีของอีสานก็ดีอะไรก็ดีเห็นไหม เขาไม่ได้ขัดแย้งกันนะ เออเขามีข้าวประดับดินข้าวสากใช่ไหม เออเมื่อก่อนเขาอุดมสมบูรณ์ไหม เขาสามารถแบ่งปันกันได้นี่คือประเพณีวัฒนธรรมของไทยจริงๆเป็นอย่างนั้นนะ เขาไม่ได้สอนให้เราเย่อหยิ่งยโสโอหังนะเห็นไหมชาวเหนือนี่ เขาดูแลผีเขาอะไรก็เขาก็ดูแล มันบ่งบอกถึงว่า ความดีของเรานี่ ที่อยู่ในจิตของเรานี่เราไม่เย่อหยิ่งยโสโอหัง การอ่อนน้อมถ่อมตนนี่นี่ศาสนาฝึกฝึกพุทธนี่ฝึกให้คนอ่อนน้อมถูกไหม ไม่ได้ฝึกให้คนเย่อหยิ่งยโสโอหังนะ มองออกไหมเนี่ย เพราะมันต้องทำลายอัตตา ทำลายสักกายทิฏฐิ ถึงบอกว่าโอ้ยคนศาสนาอื่นเขาไปไวเพราะอะไรนี่เขาอ่อนน้อมไง ทุกศาสนาก็จะอ่อนน้อมต่อ สิ่งที่เขาศรัทธาใช่ไหม มองออกไหมเนี่ย สิ่งที่เขาเชื่อ ที่ช่วยเขาได้ใช่ไหม มองออกไหม ถ้าช่วยเขาไม่ได้เขาไม่ เขาไม่เชื่อเด็ดขาด ฟังออกไหมเนี่ย เหมือนคนให้ข้าวเรากินเขาก็ต้องเคารพตรงนั้นถูกไหม เข้าใจว่าตรงเนี้ย เออเอื้อเฟื้อเอื้อทอนเราตอนอยู่ตลอดอย่างนี้เราต้องศรัทธาตรงนั้นก่อนใช่ไหม นั่นแหละเขาเรียกว่า ต้องอยู่กับคนใกล้ชิดเราก่อนนี่นี่เนี่ยเหมือนผู้ใหญ่บ้านเหมือนอะไรต่างๆนี่เราก็ต้องหรือพ่อบ้านอะไรต่างๆนี่ คนคอยดูแล คนคอยช่วยเหลือเจือจานเราเนี่ย ตรงนั้นแหละเขาศรัทธาตรงนั้นก่อน เห็นไหมเขามีเจ้าที่เจ้าทางดอนปู่ตาอะไรต่างๆเขาก็ทำไปก่อน อืม โอ้จะให้เขาไปเชื่อมร้อยกับพระพุทธเจ้าเลยนะ มันยากไง เพราะเขายังไม่เห็นผล มองออกไหมเนี่ย นี่วัฒนธรรมต่างๆมันจะเกิดขึ้นในในภาคอีสานไงเห็นไหม เออ เขาก็ศาสนาพุทธนี่แหละเราจะไปมองว่าเป็นศาสนาอื่น แสดงว่าเราเรากำลังตัด เรากำลังตัดให้ศาสนาพุทธ ย่อลงมั้งเขาใจย่อลงไหม มันไม่กว้างขวาง พอเขาทำอย่างนี้ปุ๊บบอกไม่ใช่ศาสนาพุทธ อันนี้มันทำลายไหมเพราะเพราะมองว่าทำลายนะ ทำลายยังไง มันจะบั่นทอนให้ศาสนาพุทธเหลือแค่ หยิบมือเดียวเหรอ มองมองออกไหมตรงนี้ ทั้งท่านที่เขานับถือพระพุทธเจ้าแต่พระพุทธเจ้าเหมือนกับอยู่ไกลเขาไง เขาก็ต้องเอาใกล้ๆก่อนใช่ไหม เขาสวดมนต์ทุกวันอ่ะแต่ว่าใกล้ๆเขาก็เขาก็ทิ้งไม่ได้ อืมมองออกนะอย่างไปดอยไปอะไรถึงเวลาเขาก็ต้องทำพิธีของเขาถูกไหมล่ะ เหมือนเหมือนชาวจีนเขาต้อง บวงสรวงเทพเจ้าเขาก็ต้องมีถูกไหม มองออกไหมล่ะ อืม แต่ที่นี่ของของที่ที่พ่อพาพวกเราทำนี่ต่อไปนี่เราไม่ได้บวงสรวงเทวดา เราจะใช้พิธี บูชาพุทธเจ้า แต่เชิญเทพเข้ามาเข้าร่วมพิธีง่ายไหมอย่างเงี้ย ง่ายไหม เขาก็เชิญเทพมาก็เทพเขาก็บูชาพุทธเจ้าอยู่แล้ว เราให้เกียรติเข้ามาเป็นแขกอ่ะ เอ้ยมาเด้อลูกเอ้ยมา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 อย่างเงี้ยถูกไหมง่ายไหม เรามากราบไหว้พระเจ้าเราเราบูชาพระเจ้าเราสูงสุด เป็นรัตนตรัยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดใช่ไหม เขาพาเขาทำให้เขาถึงซึ่งนิพพานเหมือนกันกับเราใช่ไหม นะ ทีนี้เหมือนเหมือนกับเราเชิญ ผู้ใหญ่บ้านมาเป็นเกียรติการทำงานในอำเภอ กำนันผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็ผู้ว่าอย่างเงี้ย มาในงานเราอ่ะดีไหมล่ะเงี้ย เออแล้วเราก็เชิญนู่น เชิญนายกเชิญ ข้างบนมาอย่างเงี้ย ไม่ดีกว่าเหรอใช่ไหมล่ะ มองออกไหมตรงนี้ เออไม่ใช่โอ้ เชิญผู้ใหญ่มาแล้วเราทิ้งนี่ไม่โอ้ไม่ใส่ใจหรอก เป็นไปได้ไหมตรงนี้ ที่เราผู้ใหญ่บ้านจะไม่รู้เรื่อง เป็นไปไม่ได้เลยถูกไหม มองให้ดีนะเราเรา เราเชิญ เบื้องบนก็จริงแต่เบื้องล่างเราก็ต้อง เห็นไหม เออ แต่ศาสนาอื่นเขาเชิญข้างล่างอย่างเดียวเขาไม่ได้เห็นข้างบนใช่ไหม มองออกมาล่ะ ของเรานี่ต่อไปนี่เราบูชาเบื้องบน แต่เราเชิญเบื้องล่าง เออ เราเรียกเบื้องล่างมาด้วยไง ง่ายนะอย่างเงี้ยเหมือนเราจะทำอะไรก็แล้วแต่นี่บอกกล่าวให้หมดเลย ตรงนี้เรามันจะนำมาซึ่งความอุดมสมบูรณ์ เพราะมันเกื้อกูลกัน นี่หลักของพ่อคือสร้างคนให้เกิดปัญญาเห็นไหม ให้เข้าใจความจริงให้เข้าใจในธรรม เห็นไหม แล้วก็ สร้างงานให้เกิดประโยชน์มหาชนไหม อย่างนี้เกิดประโยชน์มหาชน